ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้มาเล่นเกม Ranger ก็เดือนเมษายนนี้ก็มีตัวออกใหม่มากี่ตัวปะกูลืมเดี๋ยวเข้าไปดูกันสะสมนั่นเลยดีกว่านะครับ ก็เมื่อคืนนี้ผมจกไป2ครั้งนะครับได้ตัวเหี้ยมา2ตัวนะครับแล้วก็อัปเดตกาชา 50 B กับ300นะครับจะได้7ดาวถึง8ดาวขึ้นไปหรือ8ดาวอันต้าก็ได้ ว่า อะไรวะช่างมันเถอะ อีเวนต์วันนี้โอ้พระเจ้ากบ8ดาว ตอนนี้ก็ เป้าหมายผมมาแล้วนะ นี่ ผม EVO ไว้ไทเกอร์เรียบร้อยนะครับโจมตี637,200เลือด1,272,667นะครับผม ก็ไปดูตัวใหม่เลยดีกว่า โอเคนอกจากเสียงแหบๆนะครับเป็นหวัดนะครับผม เร็ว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 กูอยากเห็นหน้าตัวใหม่แล้วเฮ้ยเมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปดูสะสมเลยนะ4 ทุ่มอ่ะ ผมจบไปแล้วได้ตัวกากๆมา เดี๋ยว เลื่อนแป๊บ ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียวเนี่ยถึงแล้ว มีมา2ตัวนะครับตัวของมูนนะครับกับเจสสิก้านะครับผม ตัวแรก มูนอัศวินชั้นต้นนะครับแล้วก็ตัว8ดาวมูนอัศวินชั้นสูงและตัวอัลตร้านะครับ มูนอัศวินศักดิ์สิทธิ์โอ้เจ้า แล้วก็ เจสสิก้านะครับ เจสสิก้า ปุโรหิตชั้นต้นอ่านยากใช่ไหมเจสสิก้าปุโรหิตชั้นสูงแล้วก็8ดาวอัลตร้าเจสสิก้ามหาปุโรหิตโอเค ก็มาใหม่นะผม เราอย่าไปมัวพูดพร่ำทำเพลงนะ วันนี้ผมมาตีกิวนะ ติวติวกิวกิวกิว ไม่รู้จะตีแหกไหมเนี่ย ไปตีน ฟินิกซ์เวล1นี่ผม เองนะครับ ไวท์ไทเกอร์ปล่อยเสือก่อนเลย what the freak ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องมันกี่ล้านวะ ไม่รู้เหมือนกัน เราคงได้หลายอยู่ เนาะ เปิดมาก็ลดแล้ว โอ้พระเจ้าไวท์ไทเกอร์อย่าเพิ่งตายลูกลดแล้วลดแล้วนิดนึง เมื่อกี้ติด skin ไวท์ไทเกอร์ติด skill ไวท์ไทเกอร์นะครับเมื่อกี้นี้ลดแล้วอีกนิดอีกนิดอีกนิด กูปล่อยมาแมวกวักตัวเดียวก็ได้นะตอนแรกเนี่ย เอ้ยเร็วๆเอ้ยไม่ตายเหรอเนี่ยเอ้ยจริงดิ ไม่เอาไม่เอาต้องตายแล้วจังหวะนี้ ตาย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  ตาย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  เฮ้ยไม่เอาไม่เอาต้องตายแล้วจังหวะนี้เนี่ย กูขี้ค้านตีสองดาบไอสัตว์เอ้ย ไม่ได้ตีสองดาบจริงดิ โอ้ my god เฮ้ยลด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 โอ้ยเหลือ7โอ้ยแม่ ไม่เป็นไรครับผม เราปล่อยเขาไปก่อนนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้ย3 ล้านเลือด3 ล้าน เฮ้ยวัตเตอวัตเตอ เราปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ ถ้า ตำนาน ซีในตำนานนี่ตายผมจะไปตีฟีนิกซ์ดาบสุด แม่งเอ้ยไม่ตายได้ไงวะเหยียดปลอม เป็นอะไรที่ควายมาก ไปเลยไวท์ไทเกอร์ โดนสักหน่อยก็ดีนะเพื่อน เออนั่นแหละดีมาก GG Good game ครับ ถ้าตัวนี้ไม่ตายกูไม่พูดจะยังไงแล้วนะ ฟีนิกซ์แม่ง เอ้ยเอ้ยไม่ลดเลยลดหน่อยลดหน่อย ตำนานแสงเล่นเฮียอะไรเนี่ย ต้องลดแล้วจังหวะนี้เออนั่นแหละดีมาก เฮ้ย เหลือ 7% หมายความว่าอะไรเนี่ยฟีนิกซ์เหลือ5 ล้าน what the fuck ดัมดัมบัมบัมจะตีมันดีไม่ว่าเลยมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ เออมันไม่ค่อยคุ้ม ไม่เคยจะคุ้ม ไม่เป็นไรครับผม ได้คุณอะไรกุญแจปีกนางฟ้าโอเค เปิดกล่องกันดีกว่า ไปเลยกล่องแรก กล่องที่สองนะ โลด5 ดาวหมวก เอ้ย เอาฟีนิกซ์ก็ฟีนิกซ์ว่ะเนาะ แม่งเอ้ยตายก็ไม่ตายกู ไม่เป็นไรครับ บ้านรวยอะ เกลียดมึงฟีนิกซ์ ไม่ตายก็ไม่ตายกูนะ โคตรแบบเหลือ50นี่พอว่าแล้วมันเหลือ7แล้วให้กูตีต่อ หมายความว่าอะไร มันไม่ลดเลย ลดสักหน่อยเอ้ยถ้าบอกดาบนี้ตีไม่ตายกูออกเกมเลยนะ เฮ้ยติดนิดหน่อยก็ดีไว้เทคเตอร์ โอ้ ลดไปขีดหนึ่งหมายความว่าอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่เอาลุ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 ดีมาก เหลือ11วิ เข้า20,000เสียดาบอีกหนึ่งดาบวิทยาตัวอื่นกูก็ไม่ได้ตีฟินิกซ์หัวควยเอ้ย ก็พยายามมารับอีเวนท์ทุกวันนะครับโอ้อะไรแม่6ดาว ไม้กายสิทธิ์ของเทพจันทราพลังโจมตีเวทอัตราการใช้ skill แล้วก็พลังโจมตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ ติดให้เจมเวทดีไหม วันนี้ผมตีเข้าเท่าไหร่8 ล้าน ฟินิกซ์จำไว้ ดาบเดียวไม่ให้นะ จำไว้ เป็นอะไรที่แย่มาก อยากรู้กิวผม เวลเท่าไหร่ กิวเวล5อยู่คนเดียวนะอยู่คนเดียวสบายใจ แบบชิวๆของ PVP ตอนแรกอยู่ทอง3ตอนนี้ เรามาหาคนกากๆตีกันเนี่ย คนนี้ตีเข้าไม่บอกเลยไม่เข้า คนกากผมยังตีไม่เข้าเลย หมุนไปเรื่อยๆฮะกว่าจะเจอคนแบบที่พอสู้ได้ ทำไมมันเจอแต่คนอันต้าวะ ว่าคนนี้ผมสู้ได้ไม่ไหว เรายังกากเกินไปนะ อันนี้ล่ะ ว่าไม่ได้เลย แชมเปญแม่ง บ่อยที่นี่เวทเกอร์ผมหายหมดเลย แชมเปญ เฮ้ยถ้าผมจบกาชาเดือนนี้แล้วผมได้ปืนสลุดผมยอม ขับจักรยานรอบหมู่บ้านเลย10 รอบ หรือว่าได้ตัวใหม่ก็ได้8 ดาวอันต้าขอที นั่งหมุนไปนะ สั่งแม่กูไม่ตี PVP หรอก ขี้ค้าน ถ้าถามว่าผมได้เดนนิสกับบาวมอเตอร์โบ๊ทมาจากไหนก็ ผมไปจบกาชามานะครับ แล้วก็ได้สองตัวนี้มา ไวท์ไทเกอร์อีโวเอง ตัวที่ผมจะอีโวต่อไปก็คือตัวนี้ บ่าวมอเตอร์เบิร์ด ก็ของน่าจะครบแล้วนะจำไม่ได้ โอ้ ขาดอันนี้หนึ่งอย่าง หมายความว่าอะไรเนี่ย ไปสเตจพิเศษ ด่านไหนวะที่มันให้ ด่านนี้ให้ไหม มันไม่ได้ให้ อันนี้ไม่ได้ให้ของอันต้า อันนี้เราให้ไหม มันก็ไม่ได้ให้ สื่อสารไม่ได้ครบ เอ้ย กูตีกะโหลกยังไม่เข้าเลย อย่าบอกว่ามันอยู่สุสานแม่เหล็กหนึ่ง เอ้ย มันอยู่กะโหลก หินอมตะ ผมตีกะโหลกหินอมตะยังไม่เข้า ตอนนี้เข้าเวทมนต์หนึ่งอยู่เลย จะไปตีเวทมนต์หนึ่งให้ดูกันสักแป๊บ เข้าไหมวะ จำไม่ได้ แต่น่าจะเคยเข้าอยู่มั้ง น่าจะเข้าอยู่หรอก มาหาคำตอบ สเบอร์ได้ เข้าหนึ่งขีดไว้ไทเกอร์ ดีมาก ปล่อยไว้ไทเกอร์รัวๆ ห้ามให้ไว้ไทเกอร์ตายนะ ไว้ไทเกอร์นี่ตัวเก่ง ไป ไม่ อย่าพึ่ง โอ้ สู้ๆ ไว้ไทเกอร์ ไว้ไทเกอร์ สู้ๆ อ้าว มาแล้ว ฮีโร่มูน ซุปเปอร์ฮีโร่มูน ฮีโร่มูนไม่มา กูสู้ได้อยู่ดีเว้ย ฮ่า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  ปล่อยเบามาตัวโบ๊ทไป โคนี่ยูนิคอร์น โอเค โอ้ เดนนิสรสมะนาว ขอบคุณมากครับ แบบเวลากูตีแบบ กะโหลกเอาเพื่อนไปช่วยนี่แบบไม่มีใครมาช่วยเลยสักคน เพราะ ตีเองได้มาจังนะ โคตรจีจี มาอีกแล้ว เคถือว่ามันช่วยนะ ขอบคุณมากๆ อีกนิดเดียวก็จะ80อยู่แล้วเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรมากมาย แล้วกันนะ ไปห้องทดลองดีกว่า ตีกะโหลก ขี้ค้านไปตีกะโหลกนะ เราจะไป มันอยู่ไหนกะโหลก นี่ ใช้200ไป เหลือ16เอง เราต้องหาเยอะๆนะ เนี่ยครับ เมื่อคืนนี้ 4 ทุ่ม ตัวใหม่ออก ผมจกได้อี2ตัวนี้ เดนนิส เดี๋ยวเอาไป อีโวแต่ ลีอา นักเวทบัลเล่ ก็ได้นะ เก็บมันไว้ดีไหม ช่างแม่งไปละ เก็บเดนนิสไว้ อัพนะ มีกบจิตดาวแค่ตัวเดียวอยู่เลย จบแบบละครไทย